เนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
เดินเข้าแถวเรียงกันมาแบบนี้เลยนี่ถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้วนะคะโดยการลักลอบเข้ามาในครั้งนี้เขาเลือกบริเวณช่องทางธรรมชาติทางทิศเหนือของช่องวังเป้าหมู่สิบสองบ้านน้ำโจรในตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะมันเป็นแนวสันเป็นแนวสันเขา
อืม
ในช่วงพื้นที่ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมพบว่าแรงงานเดินลัดเลาะเดินเท้าเปล่ากันแบบนี้เข้ามาเลยค่ะค่อยๆเดินเข้ามาอารมณ์เหมือนแบบกองทัพมดน่ะค่อยๆขยับขยับกันเข้ามาเจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมเอาไว้ได้นะคะห้าสิบคนมีชายสามสิบเอ็ดมีหญิงอีกสิบเก้าคนค่ะทั้งหมดรับสารภาพว่าการเดินทางเข้ามาในบ้านเราครั้งนี้เขากระจายกันไปตามจุดต่างๆสามสิบเก้าคนบอกว่าหนูจะไปโรงงานที่มหาชัยค่ะอีกสี่คนบอกว่าจะไปทำงานที่พระรามเก้าอีกสี่คนเหมือนกันบอกว่าจะไปหัวหินอีกสองคนบอกว่าจะไปสุราษฎร์แล้วก็อีกหนึ่งคนบอกว่าจะไปกระบี่